พูดได้
สีเหลืองนะครับจะเป็นไฟสถานะรอการ connect อยู่ครับเพราะเมื่อกี้เราทำการปิดโปรแกรมออกโดยการแบบสวิตช์ ให้โปรแกรมมันหายไปครับ ทีนี้ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยครับ เราก็จะเจอหน้า login เนาะตาม username password ที่เราตั้งไว้ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยครับ ตัวเครื่องมันก็จะ หาครับ ถ้าสีเขียวนะครับหมายความว่าโอเค เครื่องอ่ะ หากับตัวแท็บเล็ตเจอแล้ว ครับผม แล้วกด Start up จะเข้าสู่หน้าโหมดการวัดครับผม ทีนี้
Scanning
โอเคครับ ในส่วนแรกที่จะ ทำการทดสอบจะใช้เป็นในโหมดของ
สแกนเลย
Wavelength Scanning เนาะโอเคเราจะเริ่มจากการ มารูปที่ฟันเฟืองตัวนี้ครับ มาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ในส่วนแรกนะครับ จะเป็น test mode ครับ ก็คือจะ การกำหนด result ครับว่าเราต้องการ result อะไรมี absorbance transmittance แล้วก็ energy แกน y จะเป็นการกำหนด limit ของ absorbance ครับว่าต้องการให้โชว์เท่าไหร่ ในที่นี้ผมขอกำหนดเป็น ช่วง lower จะเป็น-1ครับ แล้วก็ upper จะเป็น 4 ครับผม ถัดมาแกน x ครับ แกน x จะเป็นการตั้ง wavelength ของ สารที่เราสนใจครับว่าเขาสแกนในช่วงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ต้องการทด แต่ไม่มีสีของสารไม่มีสีใช่ไหมด้านหน้าเป็นช่วง190ถึง500ไม่พอ แล้วก็ไม่มีสี
ไม่มีสีใช่ไหม
ใช่190ถึง500
น่าจะ200กว่าๆใช่ป่ะ200ก็200กว่าๆไม่เป็นไรครับเป็นช่วงนั้น เอาได้เลย
ก็ wavelength interval จะเป็นการตั้งค่าความละเอียดของการสแกนเนาะ
อ่า
แล้วก็ scan speed จะเป็นการตั้งค่าความเร็วในการ speed ก็ข้อมูลก็จะได้ความละเอียดที่ไม่เท่ากันครับ คือถ้าเราสแกนเร็วเนี่ย peak ความ sharp อะไรก็อาจจะไม่เท่าตัวสแกนแบบช้าๆครับผม แล้วก็ตรง display setting อะครับ เราสามารถมาเซตได้ครับว่าจะให้ curve width นะครับกว้างเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ curve smooth อันนี้แนะนำให้ติ๊กไว้ ครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะให้เขา level เป็น maximum value mark ไหม minimum value mark ไหม หรือว่าให้โชว์เป็นค่า average value mark ไหม แล้วก็ curve fitting ครับผม ตรงนี้ผมติ๊กไว้หมด โอเคครับ ครั้งที่เราเปิดเครื่องครับ แล้วเราไม่มีการทำ baseline ครับ อาจจะต้อง มาทำ baseline ก่อน ไม่งั้นเครื่องเขาจะไม่ยอมครับ เขาจะให้ทำ baseline ก่อน รูปโฉนดนะครับตรงนี้ มากด baseline แล้วก็สตาร์ทตรงนี้ครับ baseline เขาจะทำช่วง 190 ถึง 1,100 นะครับ ในการทดลองนั้นนะควรจะ baseline ก่อน เพื่อให้ค่าที่ออกมาได้เนี่ยแม่นยำ เพราะว่าจะมีการลบค่า noise ของย่าน 190 ถึง 1,100 ครับหลังจากเราทำ baseline แล้วครับก็จะสามารถ set zero ได้ ทีนี้เราก็สามารถใส่ blank เข้าไปได้เลยครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับรอสัก3 วิให้แสงข้างในครับมัน ไม่มีแสงเข้าไปเล็ดลอดเข้าไปแล้วสัญญาณวิ่งเรียบร้อยครับผม เรากด zero ได้เลยครับทีนี้เราก็จะมาดูครับคือเส้นแดงๆคือเส้นที่วิ่งอยู่ บางทีเราอยากรู้ว่าใกล้จะเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เห็นไหม
ซูม
ถ้าเขา
วิ่งอยู่ไปทางไหน
สแกน zero เสร็จแล้วเนี่ยจาก stop จะกลายเป็น
สตาร์ท
measure แทนเอาเป็น start หรือว่า
เอาเป็นไหม
measure แทน
เห็นเส้นแดง
เขียวแล้ว
เมื่อสตาร์ทแล้วคือหมายถึงพร้อมที่จะวัดนะครับแล้วก็ เอาตัว
ใส่ sample เลย
blank ออกแล้วก็ใส่เป็น sample ได้เลยครับเราก็จะเอาออกเฉพาะช่อง sample ครับ
เปลี่ยน
กว่า
อันนี้อาจจะได้เปรียบเรื่องตัวอย่างน้อย
ตัวอย่างน้อย
ใช่ครับ เนี่ยก็รอประมาณสัก3 วิให้สัญญาณมันนิ่ง เพราะว่าหมายถึงว่าเวลาเปิดอะแสงจากภายนอกมันก็กระทบเข้า
มันจะเข้า
detector มันก็วัดเหมือนกันไงครับ
Daylight
แล้วก็มากดสตาร์ทได้เลยครับ ประมาณ200กว่า
ถ้าจำไม่ผิด
จริงด้วยครับ
มันจะของ
คงมากครับเลย 4ไปด้วย
ของจัด ของเปิด
ผมว่าน่าจะคงมากครับ
อะไรของ ไม่รู้จบไว้เฉย
อ๋อโทษนะครับชื่อตัวอย่างชื่ออะไร
ชื่ออะไร พารา
พารา
PARA
พาราน่าจะ 243
พาราเซตามอล ถูกแล้วถูกแล้ว
สามารถ export ข้อมูลได้หลายแบบเนาะถ้าเราต้องการแค่ตัวกราฟเฉยๆครับ เราสามารถมากด print ตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะ export มา เป็นกราฟแล้วถ้าเราเชื่อมต่อเครื่องปริ้นแล้วสมมติว่าเรา
เป็นกราฟ
add device เราเจอเครื่องปริ้นแล้วครับ แล้วก็
กด
มากด print ตรงนี้ครับก็จะ print port แบบที่2ก็คือเราต้องการ raw data ครับคือสแกนตั้งแต่ช่วงที่เรา กำหนดไว้ครับเราอยากรู้ว่าข้อมูลทั้งหมดอ่ะ
ก็มาช่อง มันก็ทีละห้ามันก็
มันวิ่งเท่าไหร่บ้าง
interval ไว้ห้า
ใช่เพราะว่าไว้5เนี่ยมันก็จุด5มันก็รวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็มา export ตรงนี้ ครับสิ่งที่ได้ก็จะเป็น Excel เพราะ Excel อาจจะเหมาะกับ raw data ที่เยอะๆแบบนี้มากกว่าครับ
ซึ่ง Excel ก็สามารถส่งเป็น
เป็น PDF ก็ได้ครับ
PDF หรือส่งเป็นอีเมลก็ได้
ถ้าตรงนี้เราต้องการ PDF เนี่ยครับ เรา convert ตรงนี้ได้ครับ เรามากดตรง document ตรงนี้ครับแล้วก็ export as PDF ตรงนี้ก็ได้
หรือถ้าเกิดส่งอีเมล
ได้เหมือนกัน ได้ครับได้หมดเลยครับจะส่ง เป็นอีเมลก็มากดตรงรูปสัญลักษณ์แชร์เลยครับ
โอเค กด
แล้วก็มาเลือกอีเมล
แล้วแชร์ เราที่อีเมลมา
ครับผม ครับอันนี้ในกรณีของการ raw data ที่เป็น Peak and Valley อะครับ เราก็จะมากดตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะมา export ตรงนี้ มันก็จะขึ้นเป็น Excel ในกรณีที่เรา สแกนแล้ว isolate มันได้ peak กับ valley มาครับ ครับหลักๆ Data ก็จะ export ได้ทั้งหมด 3 แบบ แล้วถ้าเราต้องการ ใช้รูปด้วยครับ ก็ใช้วิธีการ capture ตรงนี้ครับ แล้วพอเสร็จเราก็เข้าไป Excel เมื่อกี้ครับ
การ capture ทำยังไงครับการ capture
Capture ทำได้ 2 วิธีครับ ก็คือกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงกับ power on พร้อมกัน หรือถ้าเราไม่ต้องการกดลำบากก็ มาสไลด์ตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงที่รูปกรรไกร ผมว่าอย่างนี้น่าจะสะดวกมากกว่า ครับ ก็พอเราแคปเสร็จเราก็ไป insert ใน Excel ได้
หรือจะปริ้นจากนี้ก็กดปริ้นเลย
ปริ้นตรงนี้ก็จะได้แค่กราฟอย่างเดียว
ถูกไหม
ก็ปริ้นตรงนี้ได้เลย
ก็กดปริ้นเลยถูกไหมปริ้นข้อมูล โอเค
ครับ ก็ปริ้นได้เลย ไม่ชินนะครับ ก็ในหมวด quantitative เราก็มาเข้าตรงนี้เนาะครับอาจารย์ ในหน้า quantitative อะครับ เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า โอเค จะแบ่งเป็นในสองส่วนเนาะก็คือจะต้องเขียน curve ก่อน เพื่อที่จะสร้างกราฟมาตรฐาน แล้วก็เอาสารใดๆเนี่ยครับ มาเทียบจุดตัดของ curve เพื่อหาความเข้มข้นเชิงปริมาณเนาะ เราก็เลยจะต้องเริ่มจากการที่อันนี้จะเป็นหน้ารวมนะครับ หน้ารวมของเขา เริ่มจากการที่เขียน curve ก่อน
เปิด curve ครับ
โอเค แต่ถ้าเราสร้างเสร็จแล้วอะ curve มันจะมาอยู่
curve อยู่ใน library
library เนาะ
ครับ
อันนี้ผมจะเริ่มจากเขียน curve ก่อน โอเคครับ ในส่วนแรกดอกจันสีแดงก็คือเขาบังคับว่าจะต้องตั้งชื่อ
ใส่ชื่อ
ตัวนี้จะเป็น HELMA ของผมเราตั้งชื่อเป็น HELMA เนาะ ครับถัดมา range เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ตรงนี้จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ครับ
ก็คือจริงๆก็คือความเข้มข้นถ้าแบบโลชั่นก็คือความเข้มข้นต่ำกว่าสูงเราเตรียมมา
ใช่ ใช่ใช่ครับ คือมันจะเป็น range ที่สเกลโชว์เฉยๆตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นมัน
อ๋อเป็นช่วงของเป็นแกน x อ่ะ
ใช่เพราะว่า เขาจะใช้เป็น
เอ้ย no แกนแกน x ถูกละช่วงความเข้มข้นแกน
ความเข้มข้นใช่ครับ
x
คือตรงนี้มันจะใช้เป็นค่าประมาณนะครับ
อันนี้ y อันนี้ x
แกนนอนอ่ะ
ใช่คือ
ความเข้มข้นก็คือแกน x
สัญลักษณ์เนี้ยครับ
แนวนอน
เราจะเห็นว่ามันเป็นค่าประมาณ
อ่า
คือมันไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรแค่หมายถึงว่าเราจะให้มันโชว์เท่าไหร่กำหนดเฉยๆครับมัน
อ๋อให้กำหนดโอเค กำหนดช่วง
เพราะเสร็จเดี๋ยวเราต้องไม่กำหนดอีกทีหนึ่งว่าความเข้ม
ครับครับจริงๆครับ
ข้นแต่ละอันเท่าไหร่ใช่ไหมครับสมมติว่าของผมสัก0เนาะ
ถึง
ถึงสัก50แล้วกัน
ครับ
จะได้โชว์ยาวไปนิดนึง
หน่วยเป็นมิลลิกรัม
แล้วก็ของ unit เราก็มาเลือกได้
ครับ
หรือว่าในกรณีที่เรามีหน่วยพิเศษของเรา
ก็สามารถกำหนดได้
เช่นเป็นหน่วยเป็น ไมโครกรัม per ml ซึ่งไม่มีอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับครับ
ก็มาสร้างเองได้ อันนี้ผม
ก็จริงๆก็คือเป็นแค่ record เฉยๆมันไม่ได้ไปคำนวณอะไรตรงนี้
ใช่ใช่ครับเลือกให้มันโชว์ ใช่ใช่ครับ ไม่ได้คำนวณกลับอะไร
ครับ ครับ
ครับคำนวณกลับเราอาจจะใช้เป็นในส่วนของ Excel นะครับคำนวณกลับ
อ่า
ครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ครับดอกจันอีกอันหนึ่งที่ต้องกรอกก็คือเป็น wavelength ครับ ครับทีนี้เขาจะเข้ามาในส่วนของ click to select formula อาจารย์จำได้ไหมครับช่วงต้นผมอธิบายผมบอกเรื่อง หน้าหนึ่งจะเขียนว่า formula อะ custom formula นั่นแหละครับ
อ่าอ่าอ่า
คือเราสร้าง library ไว้ในหน้านั้น
อืม
เพื่อจะใช้ในหน้านี้ แต่ถ้าเราอ่ะไม่สร้างไว้ในหน้านั้นอ่ะ เราก็มาสร้างแบบ real time ก็ได้ใช่
จากตรงนี้ก็ได้แล้วพอ save ไปก็จะอยู่ในหน้านั้นเหมือนกัน
ใช่ครับอาจารย์ ซึ่งอ่ะโอเคครับ custom formula สมมติว่าเรากดโหมดนั้นนะมันก็จะขึ้นหน้านี้เป๊ะๆเลยครับ
ครับ หน้านี้มาอ่า
พอเสร็จ โอเคครับ ด้วยความที่ว่านี่ผมอธิบายก่อนว่า ถ้า spectro ปกติเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะเขาจะวัดความเข้มข้นเชิงปริมาณอะที่ single wavelength อย่างเช่น โอเค กัญชาของผม lambda max อยู่ที่ 500 นาโนเมตร ผมต้องการวัด CBD เนาะอยู่ที่ 500 นาโนเมตร ผมก็ เซต500 แต่ด้วยความที่เครื่องนี้ความพิเศษของมันอยู่ที่ว่า ใน quantitative อะเราสามารถ ใส่ multi wavelength ได้ด้วย ในกรณีที่อะไรไหมครับอาจารย์ ในกรณีที่ว่า โอเค สมมุติว่า10สมมตินะครับ สมมติเลย CBD ผมมีอนุพันธ์
อืมอืม
ที่ 500 นาโนเมตร กับ 600 นาโนเมตร
ก็วัดไปเลยทีเดียว
ผมสามารถวัดทีเดียวได้ แล้วก็หา total CBD ได้เลยสมมตินะครับในกรณีสมมติ
อืม อ่าทีเดียวอ่าฮะ
ก็คือผมจะเรียกมันว่าเป็นmulti wavelength quanti
อ่าฮะ
ครับผม แต่ในกรณีที่เรารู้อยู่แล้วของเราคือเรา440 นาโนเมตร standard ของเขาครับ
อ่า
เราก็จะเลือกแค่หนึ่ง
แบบเลย
แล้วก็กำหนด range ก็คือ 440 ทีเนี้ยครับ calculation coefficient ตรงเนี้ยครับด้วยความที่ว่าสารแต่ละตัวครับเขาจะมีค่าสัมประสิทธิ์โดยเฉพาะหมายถึงว่า ค่าความสามารถในการดูดกลืน ไอเรื่องพวกนี้ครับคือถ้าเรา ตามกฎเบียร์แลมเบิร์ตครับเราสามารถหาค่า K ได้ เพื่อทำให้ มาคูณเข้ากับ wave เข้าไปคูณกับ wavelength เนี่ยจะทำให้ค่าเนี่ยมัน แม่นยำมากขึ้น
หรือไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ครับ เพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นคนใส่เหมือนกัน เพราะเราวัด real time อยู่แล้ว คือมันมีหลายปัจจัยผมมองว่าจริงๆ เป็นผมผมก็ไม่ใส่เพราะว่า
แต่อันนี้หนึ่งคือเขากำหนดมาของตัวนี้ถูกใช่ปะ
solvent ก็คนละยี่ห้อ อะไรนะครับ
หมายถึงที่เราใส่หนึ่งก็เพราะว่ามันเป็นของตัวนี้ที่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็มาตั้ง name อย่างเช่น ตรงนี้ผมต้องการสร้าง library ไว้เลยครับว่าเป็น Helma แล้วต่อไปถ้าผมวัดอีกอ่ะผมไม่ต้องมาตั้งใหม่ละผม
ตัวนี้อ่า
เรียกมันมาได้เลยครับ อ่ะ ทีนี้ครับ พอเรา save ปุ๊บมันจะมาขึ้นหน้านี้ครับ เนี่ยครับมันก็จะมาขึ้นว่าเราเลือก HELMA ตัวสูตร HELMA ละ
แต่ว่าถ้าเมื่อกี้พี่มี save มากกว่า HELMA มันก็จะขึ้นมาทั้งแถบเลยไหมถูกไหม
นี่ครับ สมมุติว่าพี่ทำไว้มาเยอะทำ method ไว้เยอะมากนะครับผมกดเข้าไปแล้วพี่ก็กด deselect ตรงนี้ ก็จะ
อ๋อมันขึ้น list
แล้วเราก็กด
แล้วก็คลิกตรงนั้นแล้วก็ที่โอเค
ครับผมอันนี้จะช่วยเราประหยัดเวลาได้ด้วย
แต่พอเลือกปุ๊บมันจะมาขึ้นว่าเราเลือกอันนี้นะ
ใช่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคนทำ multi wavelength quantitative เนี่ยเขาต้องกรอกทีละค่ามันเหนื่อยครับ สมมติคนนี้ทำ multi นะครับผมทำหลายอนุพันธ์เนี้ยผมก็มากดแล้วผมก็เลือก method ที่ผมเคย save ไว้ได้เลย ครับผม แต่ถ้าไม่นะครับ ก็เป็นแบบผมคือ เป็นแบบ single wavelength แล้วก็กด save ไป ครับแล้วก็ fitting mode เนี่ยครับอันนี้จะเป็นสูตรสมการเส้นตรงหรือว่าเส้นโค้งครับ ในกรณีที่โอเคถ้าความเข้มข้นของสารนะครับ ขึ้นไปสูงสูงแล้วกราฟจะเป็น exponential คือเขาจะเป็นสูตรที่คำนวณไว้ว่าตามกฎเบียร์ลัมเบิร์ตนะครับ คือความเข้มข้นมันแปรผันตาม absorbance ก็จริง แต่เขาจะมีข้อยกเว้นครับ ก็คือถ้าคล้องสูงเกินไป มันจะไม่มีความเป็น linear นะครับ มันจะ non linear แล้วก็เลยมีตัวคำนวณตัวเนี้ยครับ
เพื่อ
ทำให้เป็น expo
ตามเส้นนั้นจริง
ใช่ครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยคนใช้ไปครับ expo กับ log ครับ ส่วน linear สองอันนี้ครับ ก็จะเป็นให้เลือกลากผ่านจุดตัดศูนย์นะครับ จะเลือกลากหรือไม่ลากก็ได้ครับ ถ้าเลือกลากผ่านตัดจุดศูนย์นะครับ ก็จะเป็น linear fit to zero ครับ แล้วก็ test method ครับอย่างที่บอกก็คือว่าถ้าเราอันนี้ครับเรามี standard จริง เราก็เลือก standard method แต่ถ้าในกรณีที่ปกติแล้วเราสร้าง curve ขึ้นมาเสร็จแล้วครับ มันจะมีค่า k ใช่ไหมครับมันเป็นค่าความชัน เราก็เอา slope มาพอตเองก็ได้ คือหมายถึงว่าครั้งต่อไปอ่ะถ้าแลบไม่ซีเรียสนะครับ เราสามารถเอาความชันอะมาพอตได้เลย เพราะความชันก็เปรียบเสมือนเป็นค่าเฉพาะแล้ว ถูกไหมครับ ในกรณีที่ผมไม่ได้พอตค่า k ถัดมาเป็น sample number ครับ ก็คือว่าตรงนี้ครับ ผมมี standard ที่จะ plot linear ครับสามตัว ผมก็กำหนดไป3ส่วน negative absorbance เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับมันจะสลับแกนนะครับ จากที่curve ขึ้นไปข้างบนมันจะลงไปข้างล่าง แค่สลับแกนกันเฉยๆครับ เป็น negative ครับเราสร้างเสร็จเราก็กดโอเคเนาะพอเสร็จโอเคเครื่องมันก็จะพอมันปรับ wavelength เพราะเรามีการเซตไว้มันก็ grating มันก็ไดไว้ของมัน
และนี่ก็คือเราก็ใช้อากาศเป็น blank
ใช่
อันนี้ใช่ฮะสำหรับ
ต้องปกติถ้าเราวัดเนี่ยมันต้องมี set zero ก่อนถูกไหมถ้าเป็น
ใช่ครับนี่ครับสมมติว่า zero ผม
คืออากาศของ
อากาศเราก็กด zero ไปเลย
แต่ของพี่ถ้าเป็น solution ก็คือต้องเป็น
พี่ก็ปักไว้หนึ่งที่ reference แล้วพี่ก็ใส่ตัวเราแล้วพี่ก็กด
ธรรมดา
zero เนี่ยครับ เสร็จแล้วแต่ความถนัดนะครับ อาจจะมากำหนดตรงนี้ก่อนก็ได้ครับผมถนัดกำหนดไว้ก่อนก็มากำหนด 20 อันนี้ผมรู้ความเข้มข้นที่
เรารู้อยู่แล้ว
รู้ ratio ของมันอยู่แล้วว่ามันห่างกันเท่าไหร่ พอเสร็จผมกำหนดเสร็จแล้วผมก็ มาวัดจริงเลยครับ
ใส่ standard ตัวที่หนึ่ง
แต่เพียงที่บอกว่ารอ2-3 วิเพราะว่า
ให้เขียวขึ้น
ให้เขียวขึ้นเนาะแล้วเราก็กด
กด read
read ครับผม
เลยขอบไป
ครับ
อ๋อมันไม่ auto นะก็เหมือนกันเหมือนกดไม่ชัวร์ตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้ต้องกดแบบ manual ครับเพราะว่าด้วยความที่เราไม่มีความจำเป็นที่จะวัดแบบ high throughput อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรารอมันนิ่งประมาณนี้ แล้วก็ read ได้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นความเข้มข้นขึ้นมามันก็มาคูณ dilution factor ก็คือใช้นี้วัดโดยตรงมันก็สร้างได้เลยถูกไหมคือของนั้นเราไปใช้เลยอ่ะไม่ต้องไปคูณอะไร
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเนี่ยเราสามารถดูได้อย่างหนึ่งครับ มันห่างกับกันประมาณ
เท่าหนึ่ง
เท่าหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ดู
มันก็จะมาเท่าหนึ่ง
เวลาได้
เหมือนอย่างค่า absorbance ที่ได้ก็ต้องเป็นตาม Beer-Lambert อยู่ไหมครับหมายถึงว่าก็ต้องเป็น
ใช่
ใช่
0.2 0.8 ค่าที่วัดควร
ใช่
ใช่ครับ
อยู่ในช่วงนั้น
ใช่
ควรจะอยู่ประมาณมันผม
หมดประมาณ
ไม่น่าไม่ควรเกิน 1.5
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ absorbance เกิน2มันจะไม่เป็นตาม Beer Lambert แล้วครับ
อ่า
แต่มันจะมีหน่อยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันจะมีบาง method นะครับที่ dilute ไม่ได้ปฏิกิริยาจะเสื่อมเสียเลยครับจำเป็นต้องใช้
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
Expo
อ๋อก็คือใช้ตัวนั้นเข้าแก้
อ่า
ใช่ใช่
แทน
อ่าใช่ครับ
แท้ เพราะเราจะดู sample ไม่ได้
พอเสร็จเราวัดครบนะครับตรงนี้มันพิเศษตรงที่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเลือก Data ได้ด้วย
แสดงว่าเรามีห้า
สมมติว่า
จุดไหนไม่เยอะก็ติ๊กออก
ไม่เอาละไม่เอาอันนึงละ
ใช่ใช่
สี่เลือกเลือกเลือกเอา
ติ๊กออกก็ได้
ใช่
ใช่แต่รุ่นอื่นทำไม่รุ่นก่อนๆเราทำไม่ได้ครับ เรากด save ตรงนี้ครับ
มาดู curve ตรงไหนอะ
save ดู curve ก็คือจะมากดตรงนี้ครับ curve information เราเห็นได้ว่าถ้าดูด้วยตาความเป็น linear มีความเป็น linear ครับแล้วก็
R square
มาดู r square ตรงนี้ครับ
R square
r กำลังสอง
แล้วก็993 สมการ
9998
เขาให้สมการเลยไหม
สมการบอกเลยครับที่เราเซฟไป
นี่ฮะ y กับ k คูณ x
แล้วเราจะหาปกติมันจะเป็น y เท่ากับ mx บวก c อะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวอันนี้มัน
อ๋อไม่ใช่
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันครับแค่มันเปลี่ยนสัญลักษณ์เฉยๆครับ
ไม่ใช่
มันคือ mx
อันนี้ y ก็คือ m ก็คือตัว k
แล้วผมจะได้ตัวเลขมาอย่างไงโอเคคือตัวนี้
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ k ตัวนี้
รู้สึกว่าถ้าไม่บวก
แล้ว
c จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับจะเป็น linear ธรรมดา
อันนี้บวก c ไหม
อันนี้ไม่ได้
อันนี้
อันนี้ไม่ได้
หรือเป็นเพราะเราเซตให้มันตัด
ไม่บวก
ไม่ไม่เพราะว่าเรา
ศูนย์ป่ะ
เราเซต ให้มันตัดศูนย์
fix to zero
ใช่
ก็เลยไม่
ไงฮะเพราะฉะนั้น
แต่ถ้าเกิด
บวก
c ก็คือศูนย์
ไม่ตัดแต่ถ้าไม่ตัดศูนย์มันจะมีบวก c
มีค่า c ถูกต้อง
อ่าใช่ใช่ครับ
ถูกต้อง
ก็คือจะเป็นตัวแรกมั้งที่เราไม่ได้เลือกถูกป่ะ
ใช่ฮะ
แล้วก็
ที่ไม่เขียนว่า to zero ครับ
ที่ไม่ fix ได้ standard curve แล้วจะวัดตัวอย่าง
ในตัวอย่างแล้ว
แต่ถ้าวัดตัวอย่างปุ๊บแปลว่าตรงนี้ยังคงมี blank อยู่
ถูกต้อง
ยังคงมีอยู่ครับ
นี่ก็ผมก็แค่เปลี่ยนตรงนี้
ถูกต้อง
ใช่เพราะนี่มัน compensate
เป็นที่ต้องการจะวัด
ถูกต้อง
ไปตลอดไม่เกี่ยว
พอวัดปุ๊บมันก็ขึ้นค่าเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยประมาณมันก็จะมี error เล็กน้อยครับด้วยความ
ประมาณนี้โอเคเข้าใจ
แน่นอนเพราะมัน
ที่ตัวเล
K มัน
ใช่ใช่
ขหลังมัน
เข้าใจเข้าใจ
แล้วจะให้มัน save ทำไงคิม
ถ้าให้
เดิม
save ก็มากดตรงนี้ครับ
กด save
กด save
view
view ดูสิ
แล้ว
โชว์ของที่มัน
ครับ
จริงๆเราจะมากดอย่างนี้ก็ได้ครับคือ จริงๆมันกดได้สองปุ่มนะครับ <laughs> ตรงๆคืออย่างที่บอกตอนแรกครับก็คือกด auto save ก่อนแล้วมากด
และไอ้ cycle นี่คือวัด
ก็วัดเป็น cycle ได้เหมือนกัน
เหมือน
วัดเป็นรอบ
กับไอ้ MR ครับ
ในกรณีที่ต้องการดูว่า
โลกติ
บางทีบางอย่างมันมีความปฏิกิริยาของคนมันอาจจะมีแบบ drop ลงได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
เปลี่ยนตามเวลา
ก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ
จบไม่คิดตัวอย่างโอเค
ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับพอตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราอยาก insert รูปก็ต้องเป็นการ cap เหมือนเดิม เพราะว่าเราต้องการความ flexible ครับเลยไม่ได้โชว์แบบกราฟรวมกับทาง result ครับหลักๆก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เรา save ไปแล้วเนาะตรงนี้
แปลว่า curve อยู่ใน library แหละตอนนี้ถูกไหมเรา
curve อยู่ใน library แล้วครับ
นะ
เราก็สามารถมา select ได้ เพราะตอนแรกผมตั้งชื่อว่าคือ Helma
ถ้าเกิด select มันก็จะไปหน้าตะกี้ที่เรากดไว้
ใช่ก็คือนั้น
แต่หน้ากราฟที่หายไปแล้ว
หน้ากราฟจะอยู่นี่ครับ insert
อ๋อต้องมาคลิก
ต้องมาคลิกครับ
ตรงนี้
ใช่ อันนี้ก็คือว่าแบ่งเป็นสองส่วนคือ
แล้วถ้าเกิดเราทำไปแล้วเราสามารถมาเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้ไหม
ในส่วนของ เปลี่ยนไหม
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับจะต้อง select จากตั้งแต่แรกครับคือเป็นการ select method
หมายถึงว่าอ๋อคือไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้คือถ้าอยากเปลี่ยนโหมดแบบไม่ผ่านศูนย์ก็คือจะต้องไป
อ๋อต้องทำใหม่ครับต้องทำใหม่
ทำใหม่ อันนี้ว่าเปลี่ยน
ใช่
โอเค multi
Multi wavelength ก็จะอีกอย่างหนึ่งครับ multi wavelength นะครับก็สามารถมา select formula ได้ก็จะเราจะเห็นได้ว่าเป็นโปรแกรมเดิม คือในกรณีที่ว่า 10 wavelength ของเราที่ต้องการวัดอะเราบันทึก coefficient ไว้เรียบร้อยแล้ว อันนึงเป็นกัญชาอันนึงเป็นกระท่อมเป็นอะไรสมมตินะครับ save ไว้แล้วมาถึงเราก็แค่เลือก method อย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าเกิดพี่มีตัวอย่างเนี่ยพี่อยากวัดไอ้ค่าความดูดกลืนของตัวอย่างเนี้ยที่หลายๆ wavelength ก็คือเข้ามาหมดนี้ถูกไหม
ก็ใช่ครับเข้ามาที่ multi wavelength แล้วเราก็มา select formula ครับแล้วเราก็มาเลือก wavelength
แล้วว่าจะเอากี่ wavelength ก็เลือกไป
สมมติว่า2 wavelength นะครับ
แล้วก็เลือกขีดเข้าไป
สมมตินะครับ แล้วก็ name ที่เราต้องการ save
ก็เฮลอย่างเฮลมาอีกใช่ไหม
ใช่ครับ เอ๊ะ650ไหมผมลืม
ซึ่งใส่ไม่ใส่ก็ได้ตรงนี้ถูกไหม
ใช่ครับไม่
ตรง coefficient
ใช่ครับ อ๋อจริงๆต้องใส่นะครับ เพราะว่าหมายถึงว่าคูณหนึ่งก็มีค่าเท่ากันนะครับ
อ่า
ก็
ก็ใส่หนึ่ง
ใส่เป็นหนึ่งไป
แล้วอย่างตะกี้ต้องใส่ไหมสรุปหน้าตะกี้เรา
อ๋อ calculation ตรงนี้ coefficient ครับอ๋อต้องใส่ครับ
ใช่
เพราะว่า เสมือนว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าคูณหนึ่งก็มีค่าเท่าเดิม
แต่หน้าตะกี้ที่เราบอกว่าใส่ไม่ได้ก็ใส่ก็ได้ต้องใส่ใช่ไหม
อ๋อเป็นค่านี้ใช่ไหมครับอ๋อต้องใส่ครับ
ใช่ โอเคต้องใส่เป็นหนึ่ง
ใช่ แล้วก็เขาจะบังคับ save เนี่ยครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็มา reselect เนี่ยครับ จากที่มุม เสร็จแล้วผมก็มา select
Save formula แล้วเนี่ย save ไอ้ formula ที่เราสร้างตอน quantitative ก็คืออันหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
แต่มันจะมา save อยู่ในก้อนเดียวกัน
ใช่ใช่ก็คือเป็นเสมือนว่า อันนี้เป็นหมวดหนึ่งของมันเลย แล้วมันก็ลิงก์ไปยัง quanti ด้วยลิงก์ไปยัง
ฉะนั้นมันจะผสมหมดเลยว่า
ด้วยแต่ว่าเราก็ group จาก name ได้ครับ เรา group จาก name เอา ครับอันนี้เป็น 4 650นะครับ มันมีค่าเพราะว่ามี ใส่เข้าไปไม่ได้เลย แต่มันนานนิดนึงเพราะว่า gating มัน วนไปสองที่ใช่ครับ แล้วก็กด measure เลยครับ เนี่ยครับ มันก็จะโชว์ real time สองค่าตรงนี้เลยครับหรือว่าถ้าจะมาดูตรงนี้ก็ ได้เหมือนกันครับ
เรากด อ๋อมันก็โชว์
ได้เหมือนกันครับ ก็คือเป็นการ save ค่าได้เหมือนกันปุ่มนี้ก็ใช้ได้ครับตรงนี้ครับจะโชว์เป็นผลรวมครับเป็น sum
อันนี้คืออันแรกนะอันแรกที่เราทำเมื่อกี้ว่ะ
อ่าใช่อันนี้อันแรก
และอันที่เรา
แต่สองอันนี้คือสูตรที่ผมเลือกอีกอันหนึ่ง
แล้วพี่กดซ้ำไปอีกอันหนึ่ง
ก็คือนี้
มันก็เลยแบบนี้
ใช่ครับ แล้วในกรณีที่เราต้องการ
แล้วถ้าอย่างนี้มันมีสี่อะไรมันก็จะแบบขึ้นคู่กันนี้
ขึ้นขึ้นครับแล้วก็ก็จะมีผลรวมตรงนี้บอกครับ
ใช่ไหม
หรือว่าบาง paper เขาบอกว่า 440 บวก 650 ต้องได้ผลรวมไม่เกินหรือมากกว่านี้อะไรครับ ตรงนี้ก็จะช่วยบอกในเรื่องของผลรวม
อืม
หรือถ้าเราใช้ Excel ก็สมมติว่ามัน